ไม่รู้เหรอเขาทะเลาะกัน
จริงเหรอ เออเป็นยังไงเป็นทะเลาะกันเหรอ
อยากรู้จริงไหม
อุ้ยคนนี้ใต้เตียงดารานะ
เออ
เฮ้ยนี่ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ เอาจริงเหรอ ตรงตรงกับพี่เบสกำลังงอนกันอยู่เหรอจริงเหรอพี่
ไม่ได้
งอนกัน
โอ้เดี๋ยวทางบ้านรู้พูดเบา
ๆเขาเขางอนกันเรื่องว่า จริงๆแล้วเขาแยกทางกันแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
จริงเหรอ
หลังจากที่เพจดังนะคะออกมาโพสต์ว่ามีคู่รักดาราคู่หนึ่งค่ะความรักน่าจะมีปัญหา ซึ่งชาวเน็ตต่างก็โยงว่าเป็นคู่รักของเบสรักวนีคำสิงห์แล้วก็ตงตงกฤษกรเพราะเมื่อไปส่องในอินสตาแกรมของเบสนะคะรูปคู่ที่เคยถ่ายกับตงตงไม่มีเหลือแล้วค่ะคุณผู้ชม อีกทั้งนะคะยังได้ unfollow ฝ่ายชายไปแล้ว แถมยังเปลี่ยนภาพโลโก้ช่อง YouTube อีกด้วย ซึ่งประเด็นดังกล่าวนะคะเบสกับตงตงยังไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าชี้แจงใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ แต่ทว่าล่าสุดนะคะทำเอาพีคเมื่อเบสและก็น้องชายน้องโบ๊ทนะคะรวมไปถึงอู๊ดเป็นต่อค่ะได้ไปเป็นแขกรับเชิญในช่อง YouTube สแตกแดกตับของอีทโปงลางสะออน ซึ่งในช่วงหนึ่งของคลิปนะคะทางอีทโปงลางสะออนค่ะก็แอบแซวเบสว่าให้น้องดีดไหตรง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 หลังจากนั้นนะคะเบสก็ได้บอกว่าคุณก็ตรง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 มาตั้งแต่อยู่หน้าร้านแล้วอะไรก็ตรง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 ต่อมานะคะอู๊ดเป็นต่อค่ะก็บอกอีทโปงลางสะออนว่าคุณไม่รู้หรอเขาทะเลาะกันช็อตนี้นะคะทำเอาเบส stun นะคะเข่าแทบทรุดค่ะพร้อมเบสนะคะยังบอกว่าอุ๊ยคุณนี่ใต้เตียงดารานะและดูเหมือนอู๊ดเป็นต่อนะคะจะไม่หยุดค่ะก็ขยี้ต่อว่าอ้าวนี่ถ่ายอยู่เหรอตายแล้ว ทำให้อีทโปงลางสะออนนะคะถามลอยๆว่าตรงๆกับเบสเนี่ยทะเลาะกันอยู่หรอเดี๋ยวทางบ้านรู้พูดเบาๆก่อนอู๊ดเป็นต่อนะคะจะพูดต่อว่าเขางอนกันเรื่องว่าจุดจุดจุดจริงๆเขาแยกทางกันแล้วนะก็เรียกได้ว่าช็อตนี้นะคะทำเอาอีทโปงลางสะออนเนี่ยช็อกพร้อมลั่นว่าจริงๆหรอก่อนที่เบสนะคะจะแทรกขึ้นมาทันทีว่าจริงๆคนนึงเนี่ยไปอโศกคนนึงมาคลองสิบสองจากช็อตนี้เนี่ยแหละค่ะทำเอาอีทโปงลางสะออนนะคะโล่งอกทำเอาขำกันสนั่นกันเลยทีเดียว
ตรงๆเลยเหรอ
เอา
คุณก็เอาตรงๆตั้งแต่อยู่หน้าร้านและอะไรก็ตรงๆคุณก็เอาตรง
ไม่รู้เหรอเขาทะเลาะกัน
จริงเหรอ เออเป็นยังไงเป็นทะเลาะกันเหรอ
อยากรู้จริงไหม
ๆอุ้ยคนนี้ใต้เตียงดารานะ
เออ
เฮ้ยนี่ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
ถ่าย
เอาจริงเหรอ ตรงตรงกับพี่เบสกำลังงอนกันอยู่เหรอจริงเหรอพี่
ไม่ได้
งอนกันๆเขาเขางอนกันเรื่องว่า
โอ้เดี๋ยวทางบ้านรู้พูดเบา
จริงๆแล้วเขาแยกทางกันแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
จริงเหรอ
ก่อนจะมาเนี่ย
จริงอ่ะคนนึงไปอโศกอีกคนนึงมามามาคลองสิบสอง
ใช่เขาแยกทางกัน
ทั้งนี้นะคะจากประเด็นเรื่องราวเลิกลากันค่ะเมื่อลองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ตรงๆกฤษกรนะคะเคยออกมาให้สัมภาษณ์หลังมีข่าวลือไปต่างๆนานาหลังหลายคนก็จับตาความรักของทั้งสองมาโดยตลอดนะคะโดยตรงๆค่ะได้เคลียร์ชัดๆว่าช่วงนี้ทำงานหนักเลยไม่ได้มานั่งอัพอะไรลงบนโซเชียลด้านของเบสก็มีบ่นนิดนึงในเรื่องของเวลาส่วนภาพคู่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเพราะตอนนี้ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยทำแต่งานอย่างเดียวส่วนเรื่องข่าวลือที่มักโดนโยงตลอดก็ทำของเราให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมไม่ได้เห็นเราเหมือนเมื่อก่อนและประเด็นคู่ดาราไม่กล้าเลิกเนี่ยเพราะว่ากลัวพ่อฝ่ายห หญิง บอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวเราเองก็ยังไม่ได้เลิก แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอกว่าจะต้องเลิกหรือไม่เลิก หรือจะต้องกลัวคุณพ่อ เพราะสุดท้ายแล้วความรักมันก็คือความรักของผมกับเบส ถ้าวันหนึ่งถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น ผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงเข้าใจ และในส่วนความสัมพันธ์คุณพ่อก็มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะว่าความรักเราจะมีทั้งแฮปปี้มีทั้งทะเลาะ ซึ่งคุณพ่อเขาก็จะมาเป็นคนกลางคอยพูดให้เราเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นตรงกลางให้กับเรา สำหรับเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมจะเลิกหรือไม่เลิกเนี่ยเราก็คงต้องรอฟังความจริงจากปากทั้งคู่อีกครั้งนะคะ บอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ